Vlad and Niki.
ลุงต้องการความช่วยเหลือลุงต้องโทรหากู้ภัย ใครก็ได้ช่วยลุงทีบ้านของลุงกำลังไฟไหม้ช่วยลุงด้วย
ฮะ
ช่วยลุงด้วยได้โปรดบ้านของลุงกำลังไฟไหม้
เฮ้ยคุณลุงฮะ อ๋ออันนี้แล้วกัน เย้ ถ้าอย่างนั้นไปหาคุณลุงกันเถอะ
คริสบ้านของลุงกำลังไฟไหม้
มาแล้วฮะเดี๋ยวผมช่วยดับไฟนะครับ
ไม่ใช่มาร์ชเมลโล่บ้าน
โอเคครับ เฮ้ยไม่ได้ผลเลยฮะถ้าอย่างนั้นต้องใช้เจ้านี่ เรียบร้อยฮะ
เธอช่วยลุงไว้คริสขอบคุณมากบาย
ไม่เป็นไรครับ บาย No, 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 no. Help me, please. ใครก็ได้ช่วยหนูดีโอ้อลิสขอให้เราไปช่วย ใช่ไหนดีนะ อันนี้แล้วกัน เย้ ฉันคือแบทแมน โอ้อลิสเกิดอะไรขึ้น พอได้เดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะ โอ้ ได้แล้วล่ะ วี Thanks.
โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยลุงด้วย
ฮะคุณลุงเป็นอะไรอีกฮะ อันนี้แล้วกัน เย้ อ้าว
โอเค โอเค ว้าว ฮักนายทรงพลังมาก ขอบคุณมากมาก
ไม่เป็นไรหรอก
ว้าว
ได้เวลากินข้าวแล้วครับเชิญเลยของอร่อยเต็มไปหมดเลยนะครับเชิญเลยครับ สวัสดีสวัสดีฮะอยากสั่งอะไรอ่ะขอนี้ได้เปล่าแต่ว่าคุณจะต้องหยอดเหรียญเข้าไปในนี้นะฮะ
โอเค
อ๋อไม่มีเงินไม่มีเงินก็ซื้อของไม่ได้นะครับ อ๋อ อันนี้แล้วกันครับโอเค ว้าวว้าวว้าวอยากกินกล้วยจังโอเคฮะ น่ากินจังฮะ โอ้แล้วก็ขออันนี้อันนี้อันนี้ด้วย โอเคครับ bye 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 เชิญเลยครับของอร่อยรอคุณอยู่ โอ้ ไม่ทราบว่าคุณอยากได้อะไรฮะ หยอดเหรียญครับ
ไม่มีเงินนะ
ไม่มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะ ช่วยด้วยสไปเดอร์แมนช่วยด้วย ช่วยด้วย
ให้ตายสิ
สไปเดอร์แมน อะไรเหรอคือว่าฮักหน้าก่อกวนฉันนะสิโอเคเดี๋ยวฉันไปจัดการให้
อร่อย
นี่นายทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะ อ๋อนี่แน่
โทษทีนะ
ฉันจะทำยังไงอ่ะโอ้ ขอบใจนะสไปเดอร์แมนอันนี้เอาไปเลยขอบใจ bye bye ไว้เจอกันใหม่นะครับเชิญเลยครับเชิญเลยของอร่อยเต็มไปหมดเลยนะครับเชิญเลยครับ หวัดดีหวัดดี คือฉันอยากได้เนี่ยได้เลยครับจ่ายเงินมาก่อนสิ
ได้ อันนี้ด้วย
ได้เลยครับ
โอ้
อร่อย โอเคฮะ บ๊ายบาย ได้เวลากลับบ้านแล้ว โอ้ เฮ้ยรู้แล้ว เรียบร้อย
สวัสดีครับนี่สำหรับคุณครับ สำหรับคริสเหรอ
เฮ้ยใช่แล้วฮะ
โอเค
ดาดา ลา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  อ่า ฮะเฮ้ยขนมฉันอะ เย้ ฮ่าแตงโม ใครกินของฉันเนี่ย เฮ้ยไม่ ผีเหรอเดี๋ยวฉันทำเป็นผีให้เองโอ้ โอ้ เอ๊ะ ผี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนฉันเองนี่นายกินขนมแล้วก็แตงโมของฉันเหรอฉันอยากจะไปแกล้งคนอื่นได้เลยไปแกล้งคุณลุงกัน เรียบร้อยโอเคใส่เลยโอเค ไม่อันนี้ได้หรือเปล่าอ่ะไม่อันนี้ล่ะไม่ เอาไปเร็ว อ่าฮะ
เออ นี่แปลกจัง เหรออีกแล้วเหรอ ฮะ นั่นคืออะไรนะ นั่นคืออะไรนะ แปลกจัง หืม อืม เหรอคริส อริส นั่นพวกเธอเหรอ ว้าวไม่ ว้าวว้าว
ผมเองฮะ
ฮะ อะไรน่ะคริส อริส โอ้โหเด็กๆ พวกเธอเอง มันสำคัญเสมอที่จะหัวเราะได้ด้วยตัวเอง และมันสนุกอยู่เสมอ
ฮะอู้ อืม
โอ้ย อุ้ย
เค้กฉันทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
เดี๋ยวช่วยเอง เย้ ว้าวซูเปอร์ฮีโร่แปลงร่าง ไปกันเลย
ฮะ โห เฮ้ยสุดยอดไปเลยจ้า
ไม่เป็นไรฮะ
บ๊ายบายนะขอบใจ
ฮัลโหลจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ซูเปอร์ฮีโร่แปลงร่าง โอ้เย่
โอ้ขอบคุณมากนะจ๊ะคริส
ไม่เป็นไรฮะ
ลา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  โอ้ เฮ้ยไปนะ เฮ้ยต้องเรียกคริสเตียนมาแล้วล่ะคริสมาช่วยแม่หน่อยเร็ว
ได้เลยฮะ โอ้ ฮีโร่แท้จริงแปลงร่าง ปลอดภัยแล้วฮะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
อร่อย โอ้
ลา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 อุ๊ย
แม่ฮะช่วยผมด้วย
ได้เลยจ้ะลูกรัก อ๋อ ชุดกล้วยเนี่ยนะ อาฮะ โหโถ่ย แม่มาแล้วจ้า หรอ ลาวาไปไหน
กินไปแล้วฮะ <laughs>